สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับนัดจัง ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปตำน้องซีฟู้ดกินนะคะ
Oh yeah.
ก็ไปดูกันค่ะว่าจะมีอะไรบ้างไปกันอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะเละหน่อยนะครัวเรา มีมะนาวนะคะ แล้วก็พริก แล้วก็ กระเทียมแล้วก็ครกนะคะ แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ อะไรอีกอะ มันมีแค่นี้นะจ๊ะนะคะ ไปทำกัน ก่อนที่เราจะไปทำอาหารเราก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ขอล้างมือก่อนเด้อ เราก็จะใส่พริก4 เม็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ตำให้มันละเอียดเลยนะคะ ไม่มีใครบอกให้มาถ่ายนะคะ ก็มาถ่ายเองเป็นแบบ อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวขอตำพริกเสร็จก่อนนะคะ เราจะมาใส่กระเทียมนะคะ ตำกันเลย กระเทียมเราใช้เป็นสองเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่สองหัวนะ ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวขอตำให้เรียบร้อยก่อนเนาะ อันดับต่อไปนะคะ ก็จะมาใส่น้อง น้ำปลาแท้ ก็ใส่ลงไปเลย ชูพอละเดี๋ยวเค็ม เรายังไม่ได้ใส่มะนาวเดี๋ยวใส่ อีกนิดนึง โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะทุกคน เราแอบใส่เพิ่มนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค มาปาดมะนาวกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาปาดมะนาวกันเลยนะคะ นี่ได้มาแล้วนะทุกคน ไปบีบใส่กัน ตอนนี้นะคะก็คนเสร็จแล้ว คุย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 ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ คนเลย ใส่น้ำมะนาวเพิ่ม ทำไมมันไม่ไหล ก็เป็นมะนาวเก่า โอเค
Oh yeah.
เดี๋ยวไปใส่จานแล้วให้พ่อชิม นี่ ก็ไปดูผักกัน อะไรจะใส่อะไรบ้างเนาะ ไปกันค่ะ เดี๋ยว นี่ปลาหมึกของเรา
ว้าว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 
นี่นะคะ เราจะมาชิมไม่มีการใส่ผักหอมผักเหิมอะไรเด็ดขาดนะ
What?
เพราะมันไม่มี
พัดลมเอาไปพัดแล้วไม่รู้ กินข้าวมันร้อน
<coughs> เค็ม
Oh no.
เค็มอย่างเป็นทางการ ก็เลยจะมาใส่น้ำตาลนะ เพราะว่าลืมใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่น้ำตาล เราลืมใส่น้ำตาลเนาะ ก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูเลยนะคะ ไปกัน ให้พ่อชิมกัน
เราสิตำอันกะทิไปไปไม่ชิม
ไม่ชิมไม่ชิมก็ว่าอะไร
พอดี
อย่างรวดเร็ว ให้ยายชิมกัน อ้าวชิม
เอามะนาวเนาะ
ใส่อย่างอีก
พอ
อร่อยไหม คนต่อไปก็คือ แม่บอกให้ใส่มะนาวเพิ่มเลยค่ะ ไป โอเคค่ะ เรียบร้อยจ้า มากินกัน อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ มากิน
ตำใส่
นี่
ตำผสมน้ำ
จิ้มซีฟู้ด อร่อย อร่อยมากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากทำสูตรซีฟู้ดแบบเรารับรองเค็มค่ะ ก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย